สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์อุ้มศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์เช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะเรามาเอาใจสายแต่งซิ่งกันบ้างค่ะ กับรุ่นนี้เลยนะคะ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ J ปี สองพันสิบห้า ค่ะ คันนี้พิเศษยังไงบอกเลยทั้งพิเศษทั้งภายนอกและภายในนะคะอ่ะเรามาดูความพิเศษภายนอกของเขานะคะ คันนี้จัดทรงลงแม็กมาเรียบร้อยนะคะ ได้แม็กขอบ สิบแปด กันไปเลยนะ คันนี้แม็กใหญ่ๆเต็มซุ้มล้อกันทีเดียวค่ะ คันนี้อ่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ เรามาดูรอบคันของเขาค่ะ รอบคันของเขานะคะ เอกลักษณ์เลยของโฉมปี สองพันสิบห้า นะคะ กระจังหน้าของเขาจะเป็นโครเมียมค่ะ แถมโลโก้โตโยต้าใหญ่เบ้อเร่อตั้งข้างหน้ามาให้เรียบร้อยเลยนะคะ อ่ะมาที่กระจกมองข้างของเขานะคะ กระจกมองข้างของเขาก็เป็นโครเมียมนะ แถมไฟเลี้ยวเนี่ยก็มาที่ตัวกระจกให้เรียบร้อยค่ะคันนี้ เบ้ามือจับของเขาค่ะ ก็จะเป็นโครเมียมบอกได้เลยว่าคันนี้โครเมียมทั้งคันนะคะ มาแบบพิเศษสุดๆให้เลยทีเดียวค่ะคันนี้ มาดูด้านท้ายของเขากันบ้างค่ะ คันนี้ถึงจะเป็นรถแต่งนะ แต่ว่ามีแม็กไลเนอร์มาให้เรียบร้อย สามารถที่จะเอาเป็นรถแต่งทำกินให้ได้เลยค่ะคันนี้ บรรทุกของเนี่ยไม่ต้องพูดถึงค่ะ เรื่องโตโยต้าเขานะคะ บรรทุกของได้เยอะมากๆ ถึงจะไม่ได้เสริมแหนบนะคะ ไม่ได้เสริมแต่งเติมอะไรก็สามารถบรรทุกได้ตันสองตันเนี่ยสบายเลยค่ะ คันนี้อีกค่ะ มาด้านท้ายของเขานะคะ ใส่ท่อแต่งมาให้เรียบร้อยค่ะ รุ่นนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ กันชนท้ายเขาก็ยังจะไม่มีมาให้นะคะ ตัวนี้เอกลักษณ์ชัดเจนค่ะ รุ่น Hilux Revo นะคะ มีโลโก้มาให้เรียบร้อยค่ะ ตัวเปิดประตูท้ายของเขานะคะ ก็จะเป็นโครเมียมให้เช่นเคยค่ะ พร้อมไฟเบรกดวงที่สามมาติดที่กระบะท้ายให้เรียบร้อยค่ะ มาดูความพิเศษภายในของเขาค่ะ บอกได้เลยว่าคันนี้พิเศษยังไงนะคะ อยากจะให้ดูด้านหลังค่ะ ตัวแคปของเขานะคะ ตีตู้เครื่องเสียงมาจัดเต็มให้เลยค่ะ มาพร้อมกับตัวนี้เลยนะคะ เครื่องบูสต์เสียงมาให้เรียบร้อยค่ะ จัดเสียงมาให้อยากจะได้เสียงกระหึ่มแค่ไหนสามารถจัดเต็มกันทั้งระบบได้เลยนะคะ ภายในของเขาค่ะจะเป็นสีดำนะคะ โทนสีดำค่ะ เบาะของเขาก็จะเป็นเบาะกำมะหยี่สีดำนะคะ ลงตัวมาก ตัวนี้มีที่พักแขนมาให้เรียบร้อยค่ะ มีตัววางแก้วตรงคอนโซลด้านกลางมาให้นะคะ ระบบเกียร์ของเขาค่ะจะเป็นเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะคะ คันนี้มีความปลอดภัยมาให้แอร์แบ็กถึง สอง คู่หน้ากันเลยทีเดียวค่ะ ตัวนี้นะ พัดลมของเขาก็ยังจะเป็นตัวปรับมืออยู่นะ ระบบแอร์ก็จะเป็นปรับมืออยู่ค่ะ ตรงนี้ด้านกลางของเขานะคะ ก็จะมีไฟฉุกเฉินนะคะ ตรงนี้มาให้เรียบร้อยค่ะ คันนี้ มาดูที่ห้องเครื่องของเขาค่ะ คันนี้นะคะ ทุกอย่างยังสวยอยู่เลยนะ ทุกอย่างน็อตยังอยู่เดิมนะคะ ทุกอย่างเม็ดอาร์ตยังอยู่ครบ เม็ดเรียงกันเป็นแถวสวยเลยค่ะ เครื่องยนต์ของเขานะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะ คันนี้เรื่องความเร็วความแรงการแซงนี่ไม่แพ้ใครเลยค่ะ คันนี้ มาดูโปรโมชั่นสำหรับคันนี้กันบ้างดีกว่านะคะ ยังย้ำเหมือนเดิมค่ะกับโปรโมชั่นออกรถเพียงร้อยเดียวเท่านั้นนะคะ สามารถออกได้ทุกสาขาอาชีพเลยค่ะ ผ่อนสบายๆนะคะ เริ่มต้นเพียงเดือนละ ห้าพัน นิดๆเท่านั้นเองค่ะ ใครก็สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะคะ กับรุ่นนี้เลยค่ะ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ J ปี สองพันสิบห้า นะคะ ราคาเพียง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ ห้าพัน นิดๆเท่านั้นเองนะคะ ถ้าใครสนใจคันนี้ค่ะ สามารถติดต่อเซลล์อุ้มได้โดยตรงเลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หก ห้า แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ ค่ะ หรือว่าอยากจะได้ภาพเพิ่มเติมนะคะ หรือข้อมูลเพิ่มเติม สามารถทักแชท inbox เข้าไปที่เพจของเราได้นะคะ ที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์รถยนต์มือสองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เซลล์อุ้มขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ